สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ของตี๋เมืองแกนนะครับ วันนี้จะไปติดปั๊มน้ำให้กับป.เคนนะครับ เป็นปั๊มไดโว่ครับ ซึ่งใช้แผงโซลาร์เซลล์อยู่ 2 แผงด้วยกันนะครับ ก็สามารถใช้ สูบน้ำครับขึ้นจากน้ำบ่อนะครับ ความลึก ก็ประมาณ 7-8 เมตรนะครับ ความสูงประมาณ 6 เมตรนะครับ ใช้กับบ้านสวนของป.เคนนะครับ แผงที่เราจะติดตั้งกับปั๊มไดโว่โซลาร์เซลล์ครับเราจะทำการติดตั้งบนศาลานะครับ บนศาลา2แผงด้วยกันนะครับ แผง 330 วัตต์นะครับ2แผงครับ ที่เราทำการติดตั้งอยู่นี้ครับเป็นปั๊มน้ำไดโว่500 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ซึ่งใช้ในการดูดน้ำนะครับ ขึ้น ใช้ในบ้านสวนนะครับ ส่วนที่เราอยากจะได้ปั๊มน้ำที่แรงๆนะครับ ก็มีปั๊มน้ำขนาด 850 วัตต์ 600 วัตต์นะครับ หรือว่าปั๊มน้ำขนาด 1 แรงนะครับ สามารถเอามาใช้สูบน้ำเข้าในไร่ในสวนได้นะครับ
เฮ้ย ตำบลมันได้หรอบ่ได้หรอ ตำบลนี่บ่ได้ละ
บ่ายกี่โมงเหรอ
บ่าย 3 โมง
บ่าย
55
อ๋อ 3 โมง 55 แล้วนะ ตัวนี้จะเป็นระบบต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ 330 วัตต์ 2 แผงนะครับ ที่ดูดน้ำขึ้นนะครับ ความลึกที่ดูดนะครับ ความลึกที่ดูด เขาดูดขึ้นประมาณ 6 เมตรนะครับ 6-7 เมตรนะครับ 7 เมตรนะครับ ความลึกนะครับ แล้วก็สูงนะครับ ประมาณ 6 เมตร 5 เมตรครึ่งนะครับ สูง 5 เมตรครึ่งนะครับ ต่อวาล์วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำขึ้นแทงพลาสติกนะครับ มีวาล์วเปิดได้อยู่สองทางนะครับ ตอนนี้น้ำออกแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงดังนะครับ เสียงดังน้ำมันออกลงมาตกสู่พื้นแท้งนะครับ เลยมีเสียงดังหน่อยนะครับ และฝากสำหรับท่านที่อยากจะได้ปั๊มนะไม่ว่าจะเป็นปั๊มบาดาล ไว้สูบน้ำบาดาลใช้ในบ้านครับ หรือว่าเป็นปั๊มหอยโข่ง แล้วก็ปั๊มไดโว่ครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ตามที่เบอร์โทรที่ได้เขียนไว้ข้างหน้าจอนี้นะครับ